สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปวันนี้กลับมาทำขนมปังกันแล้วนะคะ คือแอนไม่ได้ทำขนมปังนานเลย เพราะว่างานยุ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้มันใช้เวลานานเนาะ วันนี้จะเป็นขนมปังลายยีราฟนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทำง่ายมาก นวดมือนะคะ แล้วก็ขนมปังออกมานุ่มมาก อันนี้เหมาะกับกินเป็นกับสังขยาได้เลยนะคะ หรือว่าจะนมข้นหวานเด็กๆชอบเนาะ ปริมาณส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิป วันนี้แป้งที่แอนใช้เนี่ยเป็นแป้งหงขาวทั่วไปเลยนะคะ หาซื้อง่ายได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วๆไปเลย เพราะว่าแป้งเวียดนามแอนหมดสั่งแล้วยังไม่มา เนี่ยค่ะก็ ผสมของแห้งในชามก่อนเนาะ แล้วถึงจะสูตรนี้ใส่ไข่ใส่นมด้วยค่ะ นมที่แอนใช้นะคะเป็นนมเย็นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือออกจากตู้เย็นแล้วใช้ได้เลยอะค่ะ ไข่ไก่ของแอนเนี่ยเบอร์1นะคะเพื่อนๆ พิมพ์ที่แอนใช้แอนจำขนาดไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปนะคะ แอนจดไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์มาให้เพื่อนๆล่างคลิปก็ซื้อพิมพ์แอนซื้อมาจากใน Shopee อะค่ะ มันจะพอดีกับขนมปังสูตรนี้ เนี่ยค่ะ ก็ผสมก่อนใส่นม เพื่อนๆอย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะ เพราะว่าบางทีมันใช้ไม่เท่ากันเป๊ะค่ะ ต้องค่อยๆใส่ ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปก็หยอดเพิ่มได้ เดี๋ยวมันจะเหลวไปนะคะ จะนวดลำบาก วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ขนมปังขึ้นเร็วมาก เหมาะแก่อากาศเหมาะแก่การทำขนมปัง ตอนแรกแอนจะลองทำพักรอบเดียวด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ายังเห็นมันอากาศร้อนก็เลยพัก2รอบเหมือนเดิม แต่ว่าใช้เวลาน้อยนะคะ เนี่ยค่ะผสมเสร็จนะคะ แอนยังไม่ใส่เนยนะคะ เพื่อนๆแอนก็จะปิดแรปแล้วก็พักไว้ประมาณ15นาที เสร็จแล้วก็จะมาใส่เนยแล้วนวดค่ะ วันนี้ แอนเนี่ยนวดไป แอนใช้เวลานวดประมาณ20นาทีนะคะ เนี่ยค่ะใส่เนยแล้วก็นวดในชามแบบนี้นะคะ จนเนยเนี่ยเข้ากับแป้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มานวดต่อนอกชามค่ะ แอนไม่ได้ใช้แป้งนวลช่วยนะคะ เพื่อนๆไม่ได้โรยแป้งนวลนะคะ ก็แรกๆนวดเนี่ยก็จะติดมือนิดนึง แป้งสูตรนี้ค่อนข้างจะนิ่มนะคะ แต่ว่านวดสบายค่ะ นวดง่าย เพราะว่าแป้งเขาจะนิ่มอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจก็อยากประหยัดแรงหน่อยก็ฟาดเอาได้ค่ะ แอนก็นวดไปเนี่ยค่ะ 20 นาทีค่ะ 15-20 นาที แอนของแอนไม่ได้นวดจนขึ้นฟิล์มนะคะ เพื่อนๆ แอนนวดมือเนาะ ไม่เคยนวดจนขึ้นฟิล์มค่ะ ถ้ามีเครื่องนวดก็ใส่เครื่องไปเลยค่ะเพื่อนๆนวดจนขึ้นฟิล์มได้นะคะนี่ของแอนเนื้อประมาณนี้ค่ะไม่ได้เนียนมากนะคะเพราะว่าเนื้อจะนิ่มมากนวดให้เนียนยากหน่อยเสร็จแล้วแอนก็จะแบ่งแป้งเป็น2เท่าแบบนี้นะคะเท่าๆกันเลย อันนี้คือนวดได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆแอนก็จะเก็บส่วนแรกไว้ก่อนอันนี้จะเป็นสีขาวเนาะก็จะเก็บไว้เลยแอนจะเก็บใส่ชามที่มีฝาปิดอะค่ะเพื่อนๆอันนี้แอนทาเอาเนยที่เหลือๆค่ะเนยที่เหลือในชามอะค่ะมาทา ไว้หน่อยนะคะมาทา ชามของแอนไว้ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ปิดฝาพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ มาทำสีน้ำตาลกัน แอนก็ใช้ผงโกโก้นะคะ ผสมนมนิดหน่อยเพื่อนๆจะผสมนมหรือจะไม่ผสมนมก็ได้นะคะแต่ว่าผสมนมเนี่ยมันจะนวดง่ายกว่านะคะปริมาณนมอ่ะก็ใส่สักประมาณนี้ละค่ะ1ช้อนโต๊ะอะไรประมาณนี้ก็คือดูเอาอะค่ะเพื่อนๆไม่ให้เหลวเกินไปไม่ให้แห้งเกินไปนะคะก็เหมือนกันผงโกโก้แต่ละยี่ห้อก็อาจจะ ใส่ปริมาณนมเนี่ยแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆจะใส่เป็นน้ำก็ได้นะคะเนี่ยค่ะตอนนวดตอนนี้ก็จะเละเทะนิดนึงนะคะ ก็จะเละเทะนิดนึงแอนจะไม่ตัดคลิปเยอะนะจะได้เห็นนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าของแอนมันก็จะเละเทะถ้าเพื่อนๆทำเนี่ยจะได้ไม่ต้องตกใจนะคะว่ามันจะประมาณนี้ เพราะว่าแป้งเนี่ยก็จะเหลวขึ้นอีกเพราะว่าเราใส่ผงโกโก้กับนมเนาะมันมีของเหลวก็จะเหลวขึ้นเนี่ยค่ะก็จะ ทำแบบนี้ค่ะดึงๆนวดๆไปนะคะ สักพักหนึ่งให้มันเข้ากันหมดอะค่ะ ตรงนี้แอนจะไม่ค่อยได้นวดแล้วนะคะจะเป็นการดึงๆฉีกๆแบบนี้มากกว่านะคะให้ผงโกโก้มันเข้าทั่วแป้งอะค่ะ ให้เป็นสีเดียวกันกลมกลืนเสร็จก็เป็นอันใช้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สักแป๊บหนึ่งสักประมาณไม่เกิน5นาทีค่ะเพื่อนๆดึงๆไปแป๊บหนึ่งแอนอันนี้คือแอนที่มือสะอาดเนี่ยคือแอนแอบไปล้างมือมานะคะก็คือดึงๆเสร็จมันก็จะติดมือเยอะหน่อยแอนก็แอบไปล้างมือมารอบหนึ่งแค่นั้นเองค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วคราวนี้ก็จะใส่ลงในชามแล้วก็พักไว้ให้ขึ้นเป็น2เท่านะคะเพื่อนๆวันนี้ร้อนแอนพักรอบแรกเนี่ย50นาทีก็เต็มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะปิดฝาพักไว้เลย พอขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ พักไว้50นาทีนะคะเต็มชามแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็มากดเอาลมออกแล้วก็ตัดแบ่งเป็น10ก้อนนะคะเป็น10ชิ้น10ส่วนเท่าๆกันนะคะแต่ ละสีนะคะ แอนจะทำสีขาวก่อนก็เนี่ยกดเอาลมออกเสร็จแล้วก็ตัดแบ่งเลยแอนไม่ได้ชั่งนะคะเพื่อนๆแอนชอบความไม่เท่ากัน มันแบบว่าคือเราทำกินเนาะแล้วอีกอย่างพอมันเป็นลายแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมันไม่เท่ากันเป๊ะมันจะดูสวยอะค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ตัดเลย เล็กบ้างใหญ่บ้างไม่ซีเรียสอะไรนะคะก็คือกะด้วยสายตาว่าให้มันประมาณเท่ากันแค่นั้นเองค่ะ พอตัดแบ่งเสร็จเนี่ย ก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆนะคะ แอนจะใส่กลับลงในชามแล้วก็ปิดฝา ระหว่างรอทำสีน้ำตาลเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ชามปิดฝาเหมือนแอนก็ใช้ผ้าหรือ ใช้ แรปก็ได้นะคะคลุมไว้ แค่ไม่ให้หน้าขนมปังเราแห้งแค่นั้นเองค่ะไม่ให้แป้งแห้งอะค่ะ แค่นั้นเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยค่ะแอนจะใส่กลับลงในชามเดิมเพราะว่าแอนมีชามที่มันปิดฝาได้เนาะ แล้วก็ทำสีน้ำตาลก็ทำเหมือนกันทุกอย่างเลย นี่ค่ะทีนี้ก็มาทำสีน้ำตาลของเรานะคะตัดเป็น10ชิ้นเหมือนกันแล้วก็คลึงเหมือนกันเลยถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นขนมปังลายเสือดาวนะคะเป็น leopard อะค่ะ วันหลังเดี๋ยวแอนมาผ่าทำนะคะคือจริงๆอ่ะมันคล้ายกันมากแค่ว่าถ้าเป็น leopard มันจะต้องแบ่งแป้งเป็น3สีสีน้ำตาลเนี่ยมีแบบเข้มกับอ่อน ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยววันหลังแอนมาพาทำนะคะวันนี้เวลาน้อยก็เลยทำเป็นยีราฟไปก่อนเนาะแค่2สี นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะรีดเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ม้วนแบบนี้ ทำทีละ2ชิ้นก็คือสีน้ำตาลกับสีขาวเนาะ เนี่ยค่ะก็ม้วนสีน้ำตาลเอาไว้ข้างในแล้วก็ เอาสีขาวเนี่ยไว้ข้างนอก แล้วก็ม้วนค่ะ ขึ้นรูปเนี่ยง่ายมากๆพอม้วนแล้วเนี่ยเราก็จะคลึงให้ยาวออกอีกหน่อยนึงอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตรงท้ายเนี่ยค่ะจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะคะคือทำเอาง่ายๆไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราไปใส่พิมพ์อะค่ะเพื่อนๆเวลาที่มันขึ้นจนเต็มพิมพ์อะพรูฟรอบ2อะค่ะ มันก็จะปิดอยู่ดี หรือถ้ามันไม่ปิดเนี่ยคือไม่เป็นไรเพราะว่าตรงมันก็จะเสมอกันหมายถึงว่ามันจะเสมอกันนะคะเนี่ยค่ะใส่ลงไปแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะว่าเนี่ยค่ะรีดออกไปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องยาวมากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราคลึงอีกรอบนึงอะค่ะเอาแบบง่ายๆได้เลยนี่ค่ะเสร็จแล้วก็แผ่นสีขาวนะคะก็แบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่ตรงกลางแบบนี้ได้เลย ม้วนๆคลึงๆพิมพ์เนี่ยทาเนยนะคะเพื่อนๆทาด้วยเนยให้เรียบร้อยทั้งฝาอันนี้เป็นพิมพ์ที่ปิดฝาเนาะเพราะฉะนั้นบนฝาก็ทาเนยคือทาเนยให้ทั่วทั้งพิมพ์เลยอะค่ะทุกด้านเลย นี่ค่ะก็จะคลึงคลึงคลึงแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะว่าใส่ลงในพิมพ์แล้วเนี่ยมันไม่ได้ยาวเท่าพิมพ์นะคะมันจะสั้นกว่าพิมพ์เยอะเลยนี่ค่ะแต่ว่าพยายามใส่ให้มันอยู่ตรงกลางอะค่ะเพื่อนๆพอเราใส่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเนี่ยก็จับดึงกะให้มันอยู่ตรงกลางหมดทุกอันนะคะไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวเวลามันขึ้นเนี่ยมันไปข้างบนไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็จะออกข้างๆให้เราแล้วมันก็จะเต็มพิมพ์เองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าจะต้องดึงให้เต็มพิมพ์นะเพราะว่าพิมพ์มันมีฝาปิดมันบังคับเสร็จแล้วก็ใส่พิมพ์เนี่ยค่ะปิดฝาแบบนี้แล้วก็พักไว้40นาทีก็คือเนี่ยค่ะของแอนเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันขึ้นจนล้นมาข้างพิมพ์เลยเสร็จแล้วเนี่ยอบที่ไฟ180องศานะคะใช้เวลาอบ 45-50 นาทีประมาณนี้แอนอบ45นาทีค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ วางไว้เอาออกมาวางไว้แป๊บหนึ่งนะคะก่อนจะดึงฝาออกอะค่ะ ให้พอแบบว่าคลายความร้อนหน่อยแล้วก็ดึงฝาออกแล้วก็วางไว้อีกแป๊บนึงเนี่ยค่ะแล้วก็มาเคาะอาจจะต้องเคาะเยอะนิดนึงนะคะเคาะแล้วก็เอาออกจากพิมพ์ เพื่อนๆเห็นไหมว่าของแอนอะความที่แบบมันขึ้นเยอะมากเนี่ยค่ะมันล้นขอบเห็นไหมคะมันจะมีขอบตรงนี้เดี๋ยวแอนจะเอามีดกรีดออกจะได้สวยๆจะได้เสมอกันทั่วๆค่ะแอนก็จะเอามีดกรีดออกแบบนี้นะคะเวลาตัดมันจะได้เป็นแผ่นสวย เนี่ยค่ะคือมันร้อนมากอากาศร้อนมากแค่40นาทีคือขึ้นแบบ ล้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทแล้วค่อยตัด เนี่ยค่ะเอาไว้ปิ้งกินเป็น ทาเนยหรือว่าใส่ชีสวันนี้แอนจะทำชีส on toast นะคะตอนเย็น แอนจะกินชีส on toast 2แผ่น แต่ว่าเพื่อนๆเด็กๆอะค่ะชอบเป็น ราดนมข้นหวานกินกับสังขยาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็พักไว้แบบนี้ค่ะให้เย็นเลยสวยไหมคะเห็นไหมคะว่าเราใส่ไว้แค่ตรงกลางคือถ้าปริมาณมันพอดีนะคะมันก็จะไปชนขอบอยู่ดีนี่จะตัดแล้วนะเย็นแล้วชิ้นแรกๆก็จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะนอกๆเพราะว่ามันจะเป็นริมๆขอบๆมันเนาะเข้าไปกลางๆจะสวยค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ขอบๆมันอันขอบอันแรกเลย อันนี้แอนทำแล้วคือมันเยอะมากค่ะเพื่อนๆหั่นแล้วได้แบบเยอะมากแอนก็แบ่งให้ป้าแม่บ้านนะคะไปให้หลานแกมีหลานชาย เอาไปกินกับนมข้นหวาน นี่ค่ะแล้วมันนุ่มมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูความนุ่มนะคะ สูตรนี้นุ่มมากทำง่ายแล้วนุ่มมาก เพื่อนๆจะทำเป็นชาเขียวเป็นอะไรก็ได้นะคะเนี่ยค่ะดูความนุ่มนิ่มของมัน แบบ นุ่ม อยากได้สังขยาเลยค่ะ บ้านใครสังขยาส่ง มีสังขยาส่งมาให้แอนหน่อย นี่จะให้ดู นี่ค่ะ นุ่มๆแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ